สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิลป์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่นะครับห้องทางเขาครับ ดอนตะนินนะครับบ้านดอนตะนินนะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ประทายบ้านเข้านี่ครับพี่น้องทางเลี้ยวเข้าครับ
มันคว้ามันคว้า
ทางเลี้ยวเรานะครับ รอให้รถน้ำแข็งผ่านไปก่อนนะครับ เลี้ยวแล้วครับพี่น้องเลี้ยวแล้ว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  ขับต่อไปอีก สี่ถึงห้า กิโลนะครับ เลี้ยวขวามาเจอหนองน้ำอยู่ขวามือ
ขวาขวา
อ่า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 
ใส่สะพาน
ใช่เลยนะครับ วิ่งมาหน่อยนะครับวิ่งเลยมาหน่อยขวามือจะเห็นรถไอ้เนี่ยครับรถรถเจกกับรถจกครับ
เออเดี๋ยวละ
ต้องรถจกอ่ะ
เออนี่ครับพี่น้อง
รถจกอ่ะ
เดี๋ยวพ่อขี่สร้างครับสร้างขี่ทางยังนี่ไม่มาถึงทางแล้วครับ นี่พี่น้องเขาในหมู่บ้านแล้วครับ วัดอีหยังเนี่ย วัดบ้านเข้าครับ อ่านมาเลยอ่านว่าเขว่า
ขี่ว่า ขวา
ไม่บุ๋งมาบ้านผ้าอยู่ข้างในอยู่เนี่ย เขว่าบ้านเข้าครับ
เดี๋ยวฟันขวา
บูดป่า
ปลาอยู่หน้าโอ้ยเลี้ยงปลาปลาอยู่หน้าหน้าทายไว้เบิ้งปลาบึกประมาณสิบโลนี่นะ เอาไปปล่อยไปปีหนึ่ง
ไม่ใช่
วันนี้น้ำมันตื่นอยู่นานแล้ว สะอาดแล้ว น้ำมันตื่นมันมันห้อนมาเนี่ย
มันปล่อยไป มันปล่อยไป
เออ
ไป
ปลาบึกแล้ว
แม่น
โอเคนะ
เป็นเราไปลงแหวเลย
นะ แหวขาดแล้วพื้นหนึ่งอ่ะแล้วมันติ๊กแบบนี้ตำแหขาด
ลายปลาตะน่าจะ
เขาว่าปล่อยแล้วปีนี้เขาปล่อยปีมาหันพี่น้องกินมัดเอเลียดสูบมามีปลาคอสิบเอ็ดตัวมา
มันยังเลยเตี๋ยยังได้ปลาคอไปค่ะ
ปลาคอไปถามไปนะโอ้ เอาเลยครับพี่น้อง
มอไซค์รถรถพ่วงเลยสองทางเลยรถพ่วง เอาบ้านนี้ขี่รถพ่วง ซาเล้ง
อ่ะยังไง
บ่มีหยัง
อะไรเนี่ยอะไร
โอ้สร้าง
ฮะ
สร้าง
เอายังมาสร้างเนาะมาสร้างเนี่ย ขี่รถมาพี่ขี่สร้างเตรียมมันทางอยู่ไหม
โอ้รวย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  เอา
โอ้โศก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 
เพิ่นเฮ็ดอย่างนี้
ว่าสร้างขี่เตรียมทางอยู่
โจ้สร้าง
สร้างมาแสดงเรียบบ่ ห่างจากห้างจากโลเนี่ย
บ่แม่น
โลนึงบ่
โลครึ่ง
ฮะ
โลครึ่ง
เออเดี๋ยวเขาสร้างมาลงนี่
ยังไงมันก็ไปงานหมอลำดูเลย
สร้างมาสร้างเมืองหมอลำซื้อบ่ ขี่สร้างเต็มทางไปเอาใหญ่มาก จอดสร้างขี่ต้นขี่สร้างปวดขี่ นี่นะครับพี่น้องไอ้ความของเดียวแล้วครับต่อข้างเดียวเขานี่เป็นโค้งหักศอกเลยดิ บ้านอยู่สายมือนี่
เอ๊ะ
บ้านตะกอก
บอกรู้ว่าอยู่ทวงนา
โอ้มีรถรับส่งยังดีลอง
จับเลย
อืม
กับ ผ่านนี้ ความช้าง
นี่นะครับนี่หักศอกว่าโค้ง ทางเข้าสนามเรานะครับวิ่งตามออกจากถนนหลักมาใช้ถนน หลวงสามศูนย์ห้าสาม
หักศอกเนี่ยเขาประตูเนี่ย
เออหักศอกเขาดีแล้วครับ
ไม่เข้าไปเดี๋ยวของไหนบ้าง
นี่แหละครับหักศอกเขาดีแล้วครับ
เอาได้ นี่เขาก็เจอ
รถบัสยังไปไหนเขาก็ไปไหนกัน
เขาก็เจอรถคันนี้ก็แล้วไหม นี่นี่นี่ข้างลงไปนี่ไหม
อืม
โอ้
เยอะ นี่ไงครับ
โอ้ได้อยู่
โอ้ยเขาพาหลักอยู่
มันหักศอก มันบ่หักศอกหรอก
เออ
ตัวหลาย
เจอต้นไฟนะครับ
อิหยัง ยามเว้นยามเว้นชมอหย่างยามกลางคืนชมสาวน้อยกลางเว้นชมอะไร
หักศอกบ้าน เขาเอิ้นหักศอกเขายัง
เย็ดตรง สุขจิต บ้านน้องดึง รุ่นวง
โอ้บ้านน้องเดือดมีเดือนเยอะนะครับ
ตองเอก
โค้งแล้วโค้งอีกอยู่โค้งกันเลย
ตองเอกตองแหม่ม
ทางเขาผ่าน
คู่แปด สองสามสี่ห้าหกปนอกตัวหามึง
โค้ง
โอ้ อ้างของสนามพาพาเวทบุญพาเวทหน่อยเนาะ เห็นปะ เป็นบุญพาเวทปะ
แม่นครับ หนึ่งหนึ่งสาม
นะครับสนามโรงเรียนเราจะอยู่ขวามือนะครับ เราจะไปดูสนามนะครับผมว่ายังไม่มีใครกล้าเข้าสนามแน่นอน
โอ้
เอา
โดนปูหนัก เห็นน้ำบ่ยาย
ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่นี้
เออ
ร้านก๋วยเตี๋ยว ก็บ่เอาดอก เก็บนี่นะ อืมไถหุดได้จ้า
นี่นะ
ไถหุดได้จ้า
ถึงแล้วนะครับโรงเรียน
พี่น้องเอ้ยไถหุดได้จ้า
หอดแล้วครับหอดแล้ว
ปวดฉี่ได้จ้า
อ้าว ส่วนครับรถวัดจอดเตรียมเลยครับ
เต็มจะใส่ จะเรียกเป็นแถวซึ่งนะ ซึ่งมาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมันยังมีกูฮอดบอกแล้ว
อ่ะนี่ครับ บอกเด้อจะไปจอดจะมาจอดอยู่รอมุมนี่เด้อรถแม่ค้าว่าค้าแม่ขายอ่ะ
ไว้เจริญพุ่งหุ่นจ้ะ
เอา
แม่งนะ
ครับผมขอบคุณครับ ไปนะครับพี่น้องมองนี้เด้อมันทางออกบ่
เออ
ฮะ เอาพี่น้อง ลงไปเรื่อยๆพนักงานมาครับมา
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมันวะ
หน้าโรงเรียนแล้วนะครับถึงหน้าโรงเรียนแล้วเราก็วิ่งเลยนะครับให้เลยมานะครับเลยโรงเรียนมาแล้วมาเลี้ยวขวาครับพี่น้อง นี่นะครับเราจะไปเลี้ยวขวามองรถอยู่นี่แหละครับ
ไปก่อน
วัดไก่บ่
โอ้ยยังไงไปพูดว่าในไปบ่กล้าไป
โอ้ ไปดาว
ครับพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับเอ้ย
ประหยัดช็อต
ใหญ่เดี๋ยวว่านะขอลองลองเถอะ เอา โอ้มะขามแปะ
อะไรคือขามแปร
อะไรคือขามแปร
โอ้เปิด
โอ้ย
พอดีรถครับพี่น้อง
ว่าดีรถให้
ตัวพอดีพอดีรถเอา
โอ้
เด็กน้อยมักเสย
เอ่ออ่ะ
เราว่าสามฉาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า